สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย นี่ค่ะ วันนี้ป้ามีกล้วยหอมค่ะ หวีใหญ่มากๆเลยแหละค่ะ แล้วก็เขามีความสุกที่ไม่เท่ากันนะคะ มีกล้วยที่ดิบด้วย สุกด้วย แล้วก็งอมด้วยนะคะ วันนี้ป้าก็เลยจะนำเมนูที่ทำด้วยกล้วยดิบ แล้วก็กล้วยสุกเนี่ยมาฝากกันนะคะ นั่นก็คือบัวลอยกล้วยหอมนั่นเองค่ะ ป้าเชื่อเหลือเกินว่าหลายท่านเนี่ยคงยังไม่เคยทานนะคะ ถ้าชอบกล้วยหอมลองทำรับทานดูนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าครัวทำกันค่ะ เราก็จะใช้กล้วยดิบสองลูกนะคะ กล้วยสุกหนึ่งลูกค่ะ เดี๋ยวเราไปต้มกล้วยดิบกันก่อนเลยนะคะ กล้วยที่เราต้มไว้นะคะ เราก็จะมาปอกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นค่ะ เล็กใหญ่ก็แล้วแต่เราเลยนะคะ ป้าก็จะหั่นหนาประมาณสักเนี่ยค่ะ หนึ่งเซนก็ได้นะคะ ส่วนกล้วยสุกงอมนะคะ เราก็จะนำมานวดกับแป้งนะคะ ลูกเดียวจะพอไหมเอ่ย ป้าใช้สองลูกแล้วกันเนาะ ทีแรกว่าจะใช้ลูกเดียวเนาะ ใช้สองลูกเลยละกัน ค่ะ เราก็มาบี้กล้วยของเรานะคะ ให้ละเอียดค่ะ แล้วเราก็จะมาผสมแป้งข้าวเหนียวอีกครึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็นวดให้เข้ากัน นี่เป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ เราก็จะนวดด้วยกะทินะคะ ค่อยๆใส่ลงไปค่ะ ป้าใช้มือนวดเลยนะคะ เพราะว่า อ่ะ เนี่ยค่ะ กล้วยเขาจะมีน้ำอยู่นะคะ มีความเปียกชุ่มอยู่ เพราะฉะนั้นต้องค่อยๆใส่นะคะ นวดไปให้ปั้นได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเหลวไปก็เติมแป้งได้เนาะ ค่ะ เราก็นวดไปจนไม่ติดมือแบบนี้เลยนะคะ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปั้นเป็นเม็ดบัวลอยกันค่ะ โรยแป้งนวลไว้นิดหน่อยค่ะ จะเป็นแป้งมันหรือว่าเป็นแป้งข้าวเหนียวก็ได้ค่ะ เล็กใหญ่ก็แล้วแต่ได้เลยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ป้าก็ปั้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามานำไปต้มกันค่ะ น้ำเดือดนะคะ เราก็ใส่บัวลอยของเราลงไปต้มได้เลยค่ะ แล้วก็รอให้บัวลอยกล้วยของเราสุกลอยขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ เขาสุกลอยขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ตักขึ้นมาค่ะ นอกน้ำเย็น เราก็พักไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำกะทิกันค่ะ ป้าใช้หนึ่งต่อหนึ่งเลยนะคะ กะทิหนึ่งน้ำหนึ่งค่ะ น้ำตาลค่ะ ไม่ต้องหวานมากก็ได้นะคะ หรือว่าปรับตามชอบ เพราะว่ากล้วยจะมีความหวานอยู่แล้ว ตามด้วยซอสเต้เกลือโซเดียมต่ำสักนิดหน่อยค่ะ หนึ่งส่วนสามช้อนชา ป้าก็จะใส่กล้วยดิบนะคะ ที่เราต้มไว้ลงไปค่ะ เอาไปตั้งไฟกันค่ะ
พอกะทิของเราเดือดนะคะ เราก็จะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ มากน้อยก็ตามชอบได้เลยนะคะ และตามด้วยบัวลอยที่เราแช่น้ำไว้พักให้สะเด็ดน้ำ พอเดือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ ความหวานปรับได้ตามชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ พร้อมทานร้อนๆเลยล่ะค่ะ รสชาติของเขาเนี่ยกล้วยที่ดิบนะคะ จะมีความมันๆ ส่วนกล้วยที่เรานวดกับแป้งเนี่ยก็จะมีความหนึบหวานหน่อยๆ แล้วก็หอม กล้วยหอมนิดๆนะคะ ลองทำรับทานกันดูค่ะ ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์ ให้ป้าด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ